สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน กับน้ำพริกหมู ย่างหมูแล้วก็มาตำใส่น้ำพริกแห้ง อันนี้ปลาดำๆ นี่เป็นลิโกนี่คือปลาร้าปลาดุกเด้อพี่น้อง ไปทอด โอ้ย ดำมาแม่นลิโกเอาโลด แล้วก็นี่น้ำพริกหมู ย่างหมูเสร็จแล้วก็มาตำใส่บักม่วง ขูดบักม่วง ใส่กระเทียม ใส่หอม ตำลงไปใส่กัน แล้วก็ใส่ตะไคร้นำ ให้มันหอม ผักสะเดาเฮา แล้วก็มังคุด บักม่วง แล้วกินข้าวแล้วเฮาก็กินของหวาน กินผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บขนาดละ ปลาสลิดโตหนึ่ง ปลาดุกเพิ่นก็จะแม่นงามคักนะพี่น้อง เพิ่นทอด โอ้ย เว้าน้ำลายฟงจากๆ ข้าวคนละจานกับลูกชาย บักม่วงโลละ 100 ถุงละ 100 ละแม่ มีจักลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูก เจ็ดลูก เขาขอซื้อไปลูกหนึ่ง 20 บาท 20 บาทก็คือ 20 บาทเฮาเนาะพี่น้องเด้อ นี่ มังคุด หวานๆ กรอบๆ สะเดาเฮามาจากศรีสะเกษ เขาเอามาฝาก จากศรีสะเกษสุรินทร์นี่ล่ะ เพิ่นเอามาฝาก แช่เย็นไว้ หูดกินเด้อพี่น้อง หูดกินทั้งซี่ล่ะ มุยมุยเข้าไปโลด ป่นหมูเฮา น้ำพริกหมูเขาเอิ้น ภาษาอีสานเอิ้นป่นหมูเนาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นน้ำพริกหมู แล้วก็ ถ้าเฮาขูดบักม่วงตำใส่กับตะไคร้มันสิหอมเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินเบิ่งเด้อย่างหมูเฮาให้นี่ล่ะ เฮาก็เอามาสับ สับให้มันละเอียดละเอียด แล้วเฮาก็เอาไปตำใส่บักพริกแห้งป่นเฮานี่ล่ะ แล้วแต่ผู้มักสิใส่บักพริกแห้งหรือสิใส่บักพริกอ่อนคั่วเอาก็ได้ แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนมักอะนะ พากไปนำ น้ำลายก็อยากไปนำเด้พี่น้องเอ้ย มันอยากแล้ว ให้มันจบข่าวก่อนเนาะ เฮาจั่งค่อยกิน คันสิกินก็บ่มีผู้ถือมือถือหยังให้นะพี่น้อง นี่ เป็นจั่งซี้ล่ะ ตามภาษาประมาณนั้นล่ะ กินแล้วก็แล้วมื้อแล้วเว็นไป บ่ต้องยากหยังกับชีวิตชีวาดอก กินเข้าไป กินแล้วก็นอนไปติล่ะ คันบ่มีคนมาซื้อของเนาะ นั่งหลับไปตอดเงาตอดงกไปแล้ว ตามเรื่องลาวล่ะ ลาวอยู่ผู้เดียวลาวเนาะ ลาวบ่ได้ซีเรียสหยังใด บางเทื่อลาวก็หลับไป เขามาซื้อของก็เอิ้นเอาติ ตามประสาหั้นนะ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย